ช่วงที่2เนี่ยนะผมจะเตือนสติพี่น้องเรื่องของ การประเมิน เผด็จการการประเมินคนชั่ว เรื่องของปูตินเนี่ยนะจริงๆเนี่ยเสียดายวันนี้ไม่มีภาพให้พี่น้องดูแต่ถ้าพี่น้องตามข่าวเนี่ยจะรู้ว่า นะหลังจากที่เฟสแรกเนี่ย นะเล่นงานทั้งประเทศโดยเฉพาะกะจะเข้าไปยึดเคียฟฆ่าคนรอบๆเคียฟให้มันหวาดกลัวคนอพยพหนีแล้ว กะว่าเซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยจะอกสั่นขวัญฝ่อขวัญหนีนะ แล้วก็ระเหิดไปอยู่นะแถบยุโรปแล้วก็นะ ตั้งคนขึ้นมาปกครองประเทศเหมือนกับที่ทำที่ยูเครนแล้วก็ไครเมีย แต่ปรากฏมันไม่ได้ผลโดนตัวเองเสียหายตายหนัก เฟส2นี่ก็คือเคลื่อนย้ายพลออกแกล้งทำว่าแซงว่า นะจะเจรจาต่อรองเพื่อยุติสงครามแล้วก็ตกลงกันนะ ก็เคลื่อนไปปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย นะ เข้าไปปักหลักอยู่ทางตะวันออก ค่อนข้างมาทางเหนือแล้วก็ตะวันออกลงไปล่องไปถึงทางใต้นะ ตะวันออกนะยูเครนอย่างนี้นะมันมาทางตะวันออกแล้วก็อ้อมมาทางใต้ไครเมียที่ยึดอยู่ข้างล่างนี่ แล้วมาริโอโพลเนี่ยบังเอิญมาอยู่ตรงกลางพอดี มาริโอโพลเนี่ย เมืองที่เขาว่ากันว่าคนตายเนี่ยนะหนักมากจากที่นะนอกกรุงคีฟเนี่ยนะ มีเมืองหลายเมืองนะบูชาอะไรเงี้ยที่มองโอ้โหมันโหดร้ายนะ มาริโอโพลวันนี้เนี่ย สภาพเมืองแทบจะไม่เหลือแล้วนะ สภาพเมืองแทบจะไม่เหลือเลยคนเนี่ยจากที่มีประมาณ ผมจำตัวเลขไม่ได้นะ400,000นะตอนนี้เนี่ย น่าจะเหลือประมาณ สักแสนกว่าๆนะ คือคนเนี่ยต้องหนีไม่หนีไม่ได้ แล้วมันปิดล้อมไม่หมดเลยคือมาริโอโพลเนี่ยนะ ยูเครนอย่างนี้ใช่ไหม นะเหนือใต้นะตะวันออก คือมาริโอโพลนี่มันอยู่ตรงประมาณนี้นะเหนือใต้ตะวันออกเนี่ยนะมาริโอโพลมันอยู่ตรงนี้ไครเมียอยู่ข้างล่างแล้วตรงนี้2อันเนี่ยดอนบาสอยู่ข้างบนนี่มาริโอโพลนะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางมันกะจะขย่ำแล้วบังเอิญเป็นเมืองท่าเรือ ตรงนี้ต้องดูแผนที่นะ เนี่ยครับ มาริโอโพลก็คือเมืองที่สีแดงๆเนี่ยนะ สีแดงๆเนี่ย ไครเมียอยู่ข้างล่างนี่นะข้างล่างถัดลงมาข้างล่างแล้วทะเลดำเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะใหญ่ๆเนี่ยมันกะว่าจะ จัดการกับมาริโอโพลแล้วก็ยึดบริเวณทางตะวันออกของยูเครนเนี่ยนะนี่คือตรงใกล้ๆที่แดงๆเนี่ย แล้วมาริโอโพลมันซ่อนอยู่ตรงกลางแล้วมีแม่น้ำมีทรัพยากรมีอะไรเยอะไปหมดมันจะต้องยึดให้ได้เป็นเมืองท่าเนี่ย นะ วันนี้เนี่ยนะไอ้ประเทศทั้งหลายที่เป็นแนวที่ผมวงกลมไว้ให้เนี่ยนะ ไล่ตั้งแต่จากข้างล่างสุดเนี่ยนะ บัลแกเรียเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตัวที่ติดกับยูเครนนั่น เป็นนะเรียกว่าร้อนเลยนะก็คือมอลโดวานะ ครับ มีโปแลนด์แน่นอนครับสโลเวเนียโปแลนด์นะ โดยเฉพาะโปแลนด์นี่วันนี้เนี่ยเตรียมศึกรบศึกไปแล้วแล้วขึ้นไปทางนะทะเลบอลติก ก็เป็นประเทศฟินแลนด์นะเอสโตเนียลัตเวียนะลิทัวเนีย เนี่ย ประเทศเหล่านั้นนะครับรวมถึงประเทศนะ ข้างบนสุดนั่นนะทางซ้ายมือนะที่ผมวงกลมนะก็คือประเทศสวีเดนเนี่ย นะไอ้ที่เขียวๆใหญ่ๆทางขวามือเนี่ยนะครับก็คือนะประเทศรัสเซีย วันนี้ทั้งสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นี่บอกว่าคงไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องเข้ากับฟินแลนด์ คือคนชั่วอย่างนะ ปูตินเนี่ย แผนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่มาเพื่อที่จะมายึดนะบริเวณนี้นะ บริเวณของเมือง ตะวันออกแล้วก็ทางใต้เนี่ยนะ หลังจากยึดมาริโอโพนะครับแล้วก็ น่าจะเขาบอกว่าเมืองอีกเมืองหนึ่งซึ่ง เขากล่าวว่าจะต้องยึดให้ได้ก็โอเดซาถ้ายึดได้ปุ๊บนี่แปลว่าทางลงทะเลไม่เหลือเลยนะยูเครนนี่ไม่มีทางลงทะเลแล้วปิดล้อมหมดปิดกั้นหมด ปูตินเนี่ยถ้ายึดบริเวณตรงภาคตะวันออกตรงนี้ได้แปลว่า นะได้ครอบครองน้ำมันและทรัพยากรเนี่ยเกิน 80% ของทั้งประเทศยูเครน นะ สิ่งที่หลายคนเริ่มจะพูดกันวันนี้นะ ก็วันนี้มันคือแพลน B ของไอ้ปูตินแปลว่ามันทำครั้งแรกมันกะจะยึดทั้งประเทศ นะ แล้วก็พอยึดได้ปุ๊บก็จากนั้นก็ตั้งแนวของตัวเองที่ยูเครนแล้วจากนั้นก็จะหาโอกาสรุกไปที่ประเทศอื่น นะจะใช้วิธีการเดียวกันคือแทรกแซงเข้าไปนะตั้งคนของตัวเองขึ้นมานะเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในจากนั้นก็รุกเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้ลงประชามติเปลี่ยนมาอยู่ข้างตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้นะการกระทำของปูตินเนี่ยมันใช้วิธีการที่เหี้ยมโหดคือปูตินมันรู้แต่วิธีการใช้ความรุนแรงอย่างเดียว นะ ก็ คนทั้งหลายเขาไม่เอาด้วยนะ เมื่อไม่เอาด้วยเนี่ย แทนที่จะทำให้เขากลับคือมันอ่านว่าคนยุโรปเนี่ยมันไม่กล้ามาอยู่แล้วเพราะมันกลัวระเบิดนิวเคลียร์มันไม่กล้ารบหรอกไอ้พวกนี้มันหวังพึ่งน้ำมันเราอะไรเงี้ยคือมันขีดลูกคิดดีดลูกคิดไว้แล้ว น้ำมันมันต้องการรบเพราะมันไม่กล้าประกาศรบหรอกอีกอย่างเรามีนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นไปข่มขืนมันได้เลยไปจัดการมันได้เลยไอ้ยูเครนเนี่ยข้ออ้างมึงอย่านะกูจะจัดการ แต่บังเอิญว่าวิธีการที่ทำเนี่ยมันชั่วร้ายเกินเหตุ ไปฆ่าพลเมืองเนี่ย แทนที่กล่าวว่าจะให้ยุโรปนี่แตกกันเพราะไอ้นี่มันก็ต้องหวังพึ่งเราเนี่ยมันจะต้องแตกกันเหมือนนักวิเคราะห์เมืองไทยบอกว่าอุ้ยยุโรปแตกเป็นเสี่ยงๆ จริงไหมหรอก ถ้ามันเข้าไปแล้วก็นะทำการรบแบบธรรมดาปกติทหารรบทหารแล้วก็ยึดสำเร็จนะอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรแต่นี่ศักยภาพทางทหารเนี่ย จริงๆเนี่ยมันเข้า รัสเซียได้แค่มันฆ่าเซเลนสกี้คนเดียวเนี่ยมันก็จบใช่ไหมแต่ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาแล้วยังไม่พอตัวเองเนี่ยไปเสียท่านะตายกันเป็นเบือ แล้ว เมื่อไม่สำเร็จเนี่ย วันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าวันที่9พฤษภาคมวันที่ ฮิตเลอร์นาซีเนี่ยมันแพ้เนี่ยนะ ยอมแพ้9พฤษภาคม1945นะ ก็กล่าวว่านะเมื่อไม่ได้อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรวันนี้ต้องเอาน้ำมัน 80% ของยูเครนทรัพยากรทั้งหลายนะเอามาให้หมดนะ ปักทหารแน่นจะปักหลักทหารแน่นแต่ขณะที่กำลังจะปักหลักทหารแน่นเป็นไงครับ ทางยุโรปทางอเมริกา ส่งอาวุธสำคัญให้แล้วคนยูเครนนี่ก็เป็นแหล่งผลิตอาวุธแล้วรู้ดีถึงศักยภาพของอาวุธนิวเคลียร์แล้วเขารู้ชัยภูมิ แล้วยังมีอเมริกาช่วยส่งไอ้ดาวเทียมอะไรอีกนะ อยู่ตรงไหนเห็นหมด ก็ไปเล่นงานไอ้เรือ อะไรนะ มอสควาเนี่ยนะมอสควา ซึ่งเป็นเรือที่เป็นสัญลักษณ์ความยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือราชนาวีไม่ใช่ราชนาวีนะ นาวิกโยธินของ ประเทศรัสเซียยิ่งใหญ่ไปไหนใครก็เกรงกลัวเกรงขามมันน่าเกรงขาม โดนเนปจูน2ลูกถล่มวันนี้เนี่ยประกาศแล้วแค้นต้องเอาคืนก็จะไปตีกรุงคีฟให้ได้นะไประเบิดทั่วแล้วคราวนี้ก็คือ สั่งเลยมาเรียโพเมืองที่ผมว่าเมื่อกี้ ออกไปนะไม่ออกไปตายนะทหารยอมซะไม่ยอมตายนะทางยูเครนก็บอกกูไม่ยอม นะเซเลนสกี้ก็บอกว่านิ้วเดียวก็ไม่ยอมเสียเราไม่ไปเอาของใครแต่เราก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาของเรา จากนี้ไปก็ต้องโหดเหี้ยม โหดเหี้ยม ถามว่าเซเลนสกี้โหดเหี้ยมไหมไม่หรอก อยากดีก็ได้อาวุธมามากๆมาสู้เพื่อขับไล่รัสเซียออกไป ไอ้ตัวที่มันจะโหดร้ายโหดเหี้ยมแล้วมันจะทำก่อนแล้วมันได้ทำมาแล้วคือเข่นฆ่าประชาชน นะเด็กตายเป็นหลายพันนะ คนแก่ไปข่มขืนผู้หญิง นะ บึ้มใส่โรงพยาบาลใส่ทั้งหมดมันทำหมดแล้ว เหลือแต่ว่ายังไม่ได้ใช้อาวุธเคมีซึ่งวันนี้ยังจับมือดมไม่ได้ แล้วยังไม่ได้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ คนชั่วเนี่ยนะมันรู้แต่จักจะทำชั่ว เมื่อจำเป็นมายิ่งมันมีความแค้น ต่อให้แผนมันจะเป็นแผน B เพื่อจะยึดดินแดนเหล่านี้แล้วเอาทหารไปคุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วยังสู้กันต่อเนี่ย มันก็จะต้องกวาดล้างคนยูเครนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้คดีความวันนี้มันโดนแน่แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความแค้นส่วนตัวถ้ากูจะต้องตายไปมึงทั้งเหลือมึงก็จะกูจะต้องทำลายมึงให้มากที่สุดนี่คือสันดานคนชั่ว ทั่วโลกวันนี้เนี่ยก็บอกว่าปล่อยให้นะยูเครนเนี่ยทำสำเร็จไม่ได้นะ อุ้ยมาอีกแล้วครับสัญญาณเสียนะแป๊บหนึ่ง นะพี่น้องครับต้องขออภัยนะสัญญาณมัน หลุดไปนะ ก็เอาเป็นว่าผมจะต่อให้จบนะในเรื่องของปูตินเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมนะ สัญญาณ เดี๋ยวแป๊บนะ ต้องบอกพี่น้องว่าผมจะ นะเราจะอัปโหลดให้นะครับ เน็ตมีปัญหานะครับ ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สัญญาณมันหลุดไปเลยฮะ ยังไงฝากพิมพ์บอกพี่น้องด้วยว่าเดี๋ยวผมจะพูดให้จบ โดยอัดไว้นะแล้วก็จะอัปโหลดให้นะใครอยากฟังบทสรุปต่อจากที่พูดมาเนี่ย ให้รอดูฉบับที่อัปโหลดให้นะ ยังไงฝากพิมพ์บอกพี่น้องเราด้วยนะฮะ ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไปแล้วนะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันขอบคุณมากนะครับ ก็นะ ต่อเลยว่าเนี่ยนะ เผด็จการเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันทำอะไรเนี่ยนะ เรารู้อยู่ว่าสันดานมันจะต้องทำไปถึงตรงไหน ถ้าเราไม่หยุดมันเนี่ย เรายังมองในแง่ดีแล้วก็ คงเล่นไปตามเกมเขาอะ ท้ายที่สุดแล้วเผด็จการมันก็จะต้องหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นมันต้องใช้วิธีการที่มันต้องใช้เพื่อเป้าหมายที่มันจำเป็นต้องได้ ปูตินเนี่ยวันนี้เสียงในโลกตะวันตกเริ่มบอกแล้วนะว่าจะต้องหยุดไม่ให้เขาทำให้ได้ต้องหยุดปูตินให้ได้ ไอ้เรานะทางโลกตะวันตกก็เล่นเกมการเมืองนะ ล้อมไปเรื่อยๆบีบไปเรื่อยๆแต่ความที่ใจเย็นแล้วบีบไปเรื่อยๆมันทำลายรัสเซียได้ระยะยาว แต่ปัญหาก็คือว่าคนยูเครนนี่ต้องสังเวยชีวิตไปเท่าไหร่ นะ ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเผด็จการหรือคนชั่วคนบาปเนี่ยมันจะต้องทำชั่วทำบาปให้ถึงที่สุด เมื่อมันถึงจุดที่ เราสำนึกแล้วว่าเฮ้ย คนพวกนี้มันไม่หยุดแค่นี้มันต้องการอย่างนั้นมันจะต้องไปให้ได้เนี่ยเราต้องดำเนินการจัดการวางแผนตัดไฟแต่ต้นลม อย่าไปหวังว่ามันจะดีขึ้นจะดีขึ้นโดยไม่จัดการนะ เมื่อรู้ว่า มันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะต้องทำอย่างนี้เนี่ย ต้องกะวางแผนสู้แบบเต็มที่แล้วก็ต้องหักล้างเอาชนะให้ได้แล้วบางทีเนี่ยต้องทำให้เร็ว นะแทนที่จะรอเล่นตามเกมแล้วหวังนู่นหวังนั่นหวังนี่ วันนี้ เกมการเมืองพวกเราเนี่ยหวังเหลือเกินจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็พลาดทีแล้วเพราะเขาใช้วิธีการนับตัวเลขแล้วโกงแล้วก็มีสวอยู่แล้วนี่ครั้งนี้เขายังมีสวอยู่ การเลือกตั้งครั้งที่จะถึงเนี่ยอย่าได้คิดนะว่าเราจะลอยลำเข้าไปง่ายๆมีภาพการแตกลุงตู่กับนะลุงบิ๊กป้อมป้อมประกาศชื่ออะไรขึ้นมานะธรรมนัสก็แยกไปแล้วโอ้โหคสช.มันอ่อนแล้ววันนี้พวกเราก็เลยบอกยังไม่ต้องอันนี้มันก็ได้นะไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปยื่นนะอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ลดแรงบีบเพราะคิดว่าเขาอ่อนแล้วอย่างนี้ ถ้าไปอ่านสามก๊กจะรู้นะว่า เรื่องของการ ถ้ามีสองสามฟากนะถ้าจะบุก ต้องทำท่าเหมือนจะถอย เตรียมจะรบต้องทำท่าเจรจา การรับลวงพรางเนี่ย อ่อนแอต้องทำท่าเป็นแข็ง ถ้าแข็งต้องทำเป็นอ่อนจะโจมตีทางซ้าย นะต้องทำท่าจะโจมตีทางขวา เล่ห์เหลี่ยมอย่างนี้เนี่ยไอ้พวกนี้มันก็เรียนมา ยุทธพิชัยสงครามซุนวู สามก๊กมันเรียนกันในโรงเรียนนายร้อยตำรวจวปอ มันเรียนกันหมด เพราะนั้น เมื่อเราเห็นภาพอย่างนั้นแล้วมานั่งวิเคราะห์วิจารณ์ว่าโอ้ยมันไปแน่มันแย่แน่เนี่ย เวลาภาพที่มันให้เราเห็นว่ามันแย่เนี่ย ให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่แย่ มันแตกกันเนี่ย ยิ่งมันแสดงให้เราเห็นว่ามันแตกกันจริงไม่หรอก ป้อมเนี่ยมันไม่ได้อยากนะถ้าเป็นไปได้มันก็ไม่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก แต่วันนี้นะจำเป็นต้องแสดงภาพว่าฉันยังคุมอำนาจได้อยู่ก็เหมือนจะอ่อนจริงอะ แต่การอ่อนของเขาเนี่ยนะ มันอ่อนเนี่ยเพราะขัดแย้งกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยภาพเหมือนอ่อน แต่คนที่จะเลือกตัวประชาชนทั้งหลายเนี่ยนักการเมืองที่เขาจะซื้อได้รวมทั้งสวที่มีอยู่เนี่ย พวกนี้ไม่ได้อ่อนแอลงเลยนะ เราอย่าไปประเมินพวกนี้ต่ำเราคิดว่าเล่นเกมไปเดี๋ยวเราชนะแน่เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เรามั่นใจว่าเราจะชนะเกมนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีแผนอื่นในการทำให้เราไม่ชนะ จุดอ่อนของเขาที่เขาทำให้เราเห็นนะ แม้กระทั่งในมวยไทยเราเนี่ย แกล้งทำโดนหมัดนิดหน่อยแกล้งทำเป็นเป๋อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วโอ้โหรอกะสวนแล้วน็อกเลยนะ อย่าไว้ใจเผด็จการ นี่เราไม่ไว้ใจอยู่แล้วละแต่ว่าอย่าประเมินเผด็จการต่ำจนเกินไป เล่รับลวงพรางเนี่ย เผด็จการโดยเฉพาะเผด็จการทหารเนี่ยมันรู้มันทำ ไอ้ที่เราหวังจะได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าหวังไปอยู่ในสภาพที่เป็นความหวังที่มาจากเกมที่เขายอมให้เล่นหรือเขาโปรยมาโยนมาให้เล่นเนี่ย ระวังให้ดี นะบทเรียนในอดีตมันบอกมาแล้วนะ นี่ก็เตือนพี่น้องว่าอย่างนี้นะเตือนพรรคการเมืองทั้งหลายด้วยความหวังดีท่านก็ไปคิดพิจารณากันต่อเองนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่นะสัญญาณเน็ตเมื่อกี้มันแย่ แต่ว่าเรื่องประเด็นปูตินเนี่ยก็พูดคลิปไม่ยาวมากนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับบทสรุปน่าจะพอสมควรแล้วนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับขอขอบคุณแอดมินขอบคุณ ทุกท่านที่แสดงความเห็นพี่น้องสมาชิกทั้งหลายนะครับทั้งที่ YouTube ด้วย Facebook ด้วยนะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่บุญรักษานะครับสวัสดีครับ